นี่คือ map +1 Speed Keyboard Tower จะเป็นยังไงถ้าเกิดเราเหยียบแป้นคีย์บอร์ด เพียงแค่ 1 แป้น เราก็จะวิ่งไวขึ้น บอกเลยว่าใน map นี้เป็น map ที่ค่อนข้างจะฟิน เพราะว่ามันมีเสียงคีย์บอร์ด พอเราเหยียบแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะมีเสียงด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดเราวิ่งไวขึ้นเนี่ย มันจะฟินแค่ไหน ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ระดับ 2 แต่ว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปอีกอ่ะเราวิ่งไปอีกแบบนี้นะเห็นไหมเราเนี่ยก็จะขึ้นมาที่ระดับ 3 แล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มความเร็วนี้เลย ก็ให้เราเนี่ยมาที่ลู่วิ่งแบบนี้ เพื่อเราคือแบบว่าวิ่งไวมาก ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ระดับ 4 แล้วกำลังที่จะไประดับ 5 มาดูกันทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะวิ่งไวขึ้นไหมปึ๊บ ก็ค่อนข้างจะไม่ไวนะ แต่คราวนี้เรามาเล่นด่านก่อนดีกว่า มันมีให้เราผ่านด่านด้วยไปด่านหนึ่งกันก่อนนะทุกคนนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือด่านหนึ่งใช่ไหมด่านหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าอ๋อเดี๋ยวอ๋อนี่ไง มันมีร่องมันมีร่อง มันมีร่องแบบนี้ ถ้าเกิดเราตกร่อง เดี๋ยวนะ ตุย <laughs> ไปกันใหม่ไปกันใหม่นี่ไง มันจะมีร่องใช่ไหมทุกคนนะ เราก็ต้องแบบว่ากระโดดข้ามร่องไป ไม่งั้นเราก็จะตุยเหมือนเมื่อกี้นี้ นี่เลยมันก็จะมีเสียงคีย์บอร์ดฟินๆแบบนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อ ถ้าเกิดเราวิ่งมาถึงตรงนี้ มันก็จะมีถ้วยรางวัลให้กับเรา เป็นการบวกหนึ่งชัยชนะ แต่ถ้าเกิดเราไปเหยียบอ่ะ นี่เลย ถ้าเกิดเราไปเหยียบเนี่ย เราก็จะกลับมาอยู่ตรงที่เดิม ตรงจุดเริ่มต้น แล้วเราก็เอาความชนะนั้นมาทำการแลกตรงจุดนี้ จะบอกว่าเรายังแลกไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่1ชัยชนะ เหมือนกับว่าเพื่อนเราคือแบบว่าวิ่งไวมากทุกคนดูดิเห็นไหมเพื่อนเราไปปูดนี่แล้วน่ะ โอเค เดี๋ยวเราแบบว่าลองวิ่งไปที่ด่าน2ต่อนะ มาเพื่อที่ว่าเรานั้นจะไปเอาถ้วยชนะอีก อันนี้นะเราจะไปที่ด่าน2ทุกคน มาเข้าไปด่าน2กันปุ๊บ อันนี้เราเข้ามาด่าน2ก็จะเห็นว่ามันจะมีลูกกลิ้งกลมๆเนี่ยกลิ้งลงมา ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องรีบขึ้นไป มาดูกันว่าความเร็ว อุ้ย แต่ว่ามีที่หลบมันมีที่หลบ เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่ อุ้ย อุ้ย เกือบนี่ไง แบบนี้นี่เอง ตรงนี้แบบว่ามี3ชัยชนะ ด้านในมีลาบูบูเหรอเนี่ย <laughs> เหมือนกับว่าเราต้องวิ่งหลบลาบูบูเหรอ โอเค ลองไปกันต่อดูนะโหลาบู วิ่งทันไหมทุกคน อุ้ย เพื่อนเรา มาดูกันว่าความเร็วขนาดนี้วิ่งทันไหม ทันไหมเหมือนจะทันนะ ทันอยู่ แต่ก็เกือบไม่ทัน แต่ก็เกือบไม่ทัน แต่ก็ทัน โอเค ต่อไปก็จะเป็นด่าน4เราเข้ามาที่ด่าน4แล้ว จะเห็นว่าตรงนี้ทุกคนเห็นปะ พอเราวิ่งไปเนี่ย เหมือนกับว่าเราวิ่งไปไม่ได้ใช่ไหม จะบอกว่าตรงนี้มันเหมือนเป็นคีย์บอร์ดแบบว่าเลื่อนถอยหลังอะเนี่ยเราต้องกระโดดนะ ถ้าเกิดเราไม่กระโดดเนี่ย เราไม่สามารถ เราไม่สามารถแบบไปต่อได้เลย ฮึบ ฮึบ โอเค ก็ต่อไปก็จะเป็นด่าน5 ตอนนี้เรามีความเร็วอยู่ที่ 1,192 ไปที่ด่าน5กันต่อ โอเค เราจะมาลุ้นกันว่าความเร็วนั้นจะพอหรือเปล่า อุ้ย ในด่านนี้ จะบอกว่าด่านนี้ เอาไปทุกคน พอไหม ความเร็วพอไหม ไม่พอ เหมือนกับว่าพอเรามาถึงด่าน5เนี่ยความเร็วเนี่ยเริ่มไม่พอแล้วทุกคน แล้วดูเพื่อนเราสิเพื่อนเรากลับมาวิ่งต่ออ่ะขอแอบส่องกันว่าเพื่อนเราความเร็วเท่าไหร่วู้เพื่อนเราความเร็ว 9,000 ในขณะที่เราเนี่ยความเร็วแค่ 1,000 แล้วคราวนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยก็ได้ทำการจัดลู่วิ่งนี้มา นั่นคือลู่วิ่งเพชรซึ่งเป็นลู่วิ่งที่คูณ 9 มาดูกันทุกคนนะ เมาส์มันเท่าไหร่โอ้นี่ไงมันก็จะเป็นการบวกวิ่งบวก9บวก9แบบนี้โอ้โหมันทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วไวขึ้นโอ้โหทุกคนดูด้านล่างดูขีดด้านล่างเห็นไหมเนี่ยมันเพิ่มมาแบบปึ๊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 บเลยยังไงยังไงระดับ11เย้แล้วตรงนี้เนี่ยมันมีความเร็วคูณ2อีกซึ่งจะบอกว่าเสียประมาณ3 Robux นะก็เดี๋ยวลองซื้อดูกันทุกคนนะเพราะมันแค่3 Robux โอเคเมื่อกี้นี้เราซื้อความเร็วคูณ2มาก็จะเห็นว่าจากบวก9เนี่ยก็จะเป็นบวก18มาลุ้นกันมาลุ้นกัน 10,000 โอเค 10,000 เป็นที่เรียบร้อยเรามาเริ่มทำการวิ่งกันเลยไปทุกคนด้วยความเร็ว 10,000 โอ้โหจะบอกว่าพอเราวิ่งตรงด่านหนึ่งเนี่ยเราคือแบบว่าไม่ต้องกระโดดข้ามเลยเพราะว่ามันวิ่งได้เลยอ่ะทุกคนไป let's go โอ้โหชิวๆป้าแล้วก็มาเจอลาบูบูบอกเลยว่าลาบูบูเนี่ยยังไงก็วิ่งไล่เราไม่ทันแล้วก็ด่านนี้ด่าน4ด่าน4นี่จำได้ว่ามันเป็นคีย์บอร์ดถอยหลัง <laughs> เราก็ต้องกระโดดนะทุกคนนะเย่โอเคมาด่าน5ว้าวไปทุกคนจำได้ว่า โอ้ย my god จะบอกว่าความเร็ว 10,000 ก็ยังไม่ทันเหรอนี่ แล้วตอนนี้ความเร็วของเราเนี่ยก็อยู่ที่ 15,000 แล้ว แต่ว่าอันนี้นะ เดี๋ยวขอผ่านไปที่ระดับที่ 22 ก่อนละกันทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว 22 22 เย้โอเค มาทุกคน อันนี้นะเราวิ่งเร็วประมาณ 17,000 ตอนแรกขอ 15,000 แต่ว่านี้เป็น 17,000 มาโอ้อันนี้คือแบบว่าวิ่งเร็ว 17,000 นะทุกคนนะ ไปทุกคน รอดไหม รอดอยู่โอเค ลาบูบู ว้าว สบายชิวๆด่าน4ด่าน4ด่าน4นี้ก็นั่นแหละต้องมากระโดดทุกคนนะถ้าไม่กระโดดก็อู้ก็ไม่รอดโอเค ไปด่าน5นี่ไงด่าน5แต่ครั้นี้รอแป๊บนึงรอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นจังหวะนี่ว่ายังไงนะเราก็จะผ่านนะทุกคนนะเพราะว่าเราวิ่งไวขึ้นมากเลยอะเฮ้ยโอ้โหเกือบไม่ผ่านเฮ้ยเอาดีๆระดับเพิ่ม1โอเคเรียบร้อยไปทุกคน อันนี้นะเราวิ่งเร็วประมาณ 20,000 แล้วไป let's go อันนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นด่านหนึ่งนะเหมือนกับว่าเราก็ต้องแบบว่ากลับมาแป๊บนึงรอก่อนลูกตุ้มลูกตุ้มโอเค let's go นี่ฝ่าไปเลยฝ่าลาบูบูไปเลยชิวๆแล้วก็ด่าน4เดี๋ยวเราไปลุ้นกันด่าน5ทุกคนนะว่าเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะทุกคนโอเคแป๊บหนึ่งด้านล่างเป็นลาวาใช่ไหมรอเอ้ยไป let's go ผ่านไหมเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ผ่านโอ้โหเกือบไม่ผ่านเหมือนกันนะแต่ว่าถ้วยรางวัลตรงด่าน5นี่คือล่อตาล่อใจมากเลยเนี่ยบวก50ชนะแต่ว่าเราก็ยังไม่เอานะไปกันต่อทุกคนอันนี้ไงอ๋อเงี้ยโอเคเฮ้ยเดี๋ยวฮึบโอเคเดี๋ยวนะเย่ก็เหมือนกับว่าเป็นแบบกระโดดกระโดดอะโอเคมาเฮ้ยต่อไปเราก็มาที่ด่าน7แล้วก็จะบอกว่าถ้วยรางวัลด่าน6นี่คือบวก100เหรอโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอะอันนี้คือด่าน7ใช่ไหมทันไหมเนี่ยโอเคทุกคนเฮ้ยโอ้โห อุ้ย เอาละเมื่อกี้นี้ด่าน7ยังโหดนะ จะบอกว่าเส้นทางหนามคือแบบยาวมาก ตอนนี้เรามี 111 ถ้วยรางวัล เราสามารถแลกอันนี้ได้ได้ไง บวก 25 มันต้องการถ้วยรางวัล 100 จัดไป โว้ย เดี๋ยวนะ นี่ไง ตอนนี้เนี่ยเวลาเราเหยียบคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าบวก 50เลยทุกคน ดูดิ เห็นไหมเนี่ยบวก 50 บวก 50 เลิศ บอกเลยว่าเลิศ ไปวิ่งต่อก่อนดีกว่า จะบอกว่าพอมาตรงลู่วิ่งกลายเป็น 450 โอ้ my god และตอนนี้เราก็วิ่งที่ความเร็ว 200,000 นี่เลย จะบอกว่าตอนนี้เราเนี่ยวิ่งเร็วถึง 200,000 เลยนะ มาลุ้นกันไปทุกคนความเร็ว 200,000 โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะไวนะ อันนี้คือแบบว่าความเร็ว 200,000 เลยนะ นี่ไง ก็ไวอยู่ ไวเลย ไวแบบปูดปาดเลยอะ <laughs> ไวมาก โอเค มาดูกันว่าเราจะผ่านด่าน7ได้หรือเปล่า มาเลย อันนี้ก็ด่าน5นะ แต่ว่าก็ต้องรอ ก็จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ เราเกือบไม่ผ่านเหมือนกันนะ ด่าน5น่ะ เพราะว่ามันลงไปไวมาก แต่ว่าครั้งนี้ชิวๆจ้า บอกเลย อันนี้ด่าน6อ่ะ อันนี้คือด่าน6ทุกคน ปุ๊บ มา ด่าน7มาถึงด่าน7แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอ รอ รอก่อน เฮ้ย โห อุ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ทัน เดี๋ยวนะ คือมันต้องวิ่งเร็วเท่าไหร่เนี่ยฮะ ถามจริงว่าต้องวิ่งเร็วแค่ไหนถึงจะผ่านด่าน7ได้ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเกิดใหม่ดูกันทุกคนเนี่ย โดยการกดตรงนี้นะ เกิดใหม่ ถ้าเกิดเราเกิดใหม่เนี่ยจะทำให้เราแบบว่าแกร่งขึ้น โอเค แต่เราก็ต้องยอม นี่เลย เกิดใหม่แล้วนะ คือตอนนี้เราเกิดใหม่แล้วนะ แล้วคราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราเกิดใหม่เนี่ย ก็จะเห็นว่าความเร็วเราเนี่ยก็จะกลับมาเท่าเดิมเลยทุกคน เห็นปะ แต่คราวนี้มันมีข้อดีคือ เราได้ตัวคูณมาเยอะไง เราได้ตัวคูณมาเยอะเห็นปะ นี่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  นี่เห็นปะ คือแป๊บเดียวเนี่ย เราเลื่อนขั้นมาเป็นระดับ 21 แล้วนะ โอ้ my god ดูดิ โอ้ เอาเลย สุดยอด ว้าว <laughs> เฮ้ย จะบอกว่าแนะนำเลยว่าให้เราเนี่ย rebirth นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พี่นิวเนี่ยวิ่งเร็วอยู่ที่ 1,800,000 แต่ระดับขึ้นมาเป็น 50 ก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเรา rebirth เนี่ย เราก็จะได้คีย์บอร์ดเสียงใหม่มา เสียงเครื่องกลเป็นไงมาฟังกัน ฮะ เฮ้ย อันนี้ก็พอนะทุกคนนะ เอาเป็นเสียงเครื่องกลแล้วกันนะ ไปทุกคนมาดูกันว่ามันจะเร็วแค่ไหน rebirth ทำให้เราวิ่งไวขนาดนี้เหรอเนี่ย ไป let's go โอ้ เหาะไหม บอกเลยว่าเหาะหรือเปล่า <laughs> วิ่งไวมากทุกคนดูดิ โอ้ โอ้ย สุดยอดเลย โอ้ สมแล้วที่เราต้อง rebirth เดี๋ยวนะ รอแป๊บนึง โอเค เห็นไหมทุกคน โอ้ไวขึ้นมากเลยอะ ไว <laughs> ไวจนตกอะคิดดู <laughs> เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเรามาใช้เสียงคีย์บอร์ดที่เป็นเสียงต้นฉบับดีกว่าทุกคนนะ เพราะว่าเสียงน่าจะแบบ เลิศสุดแล้ว โอ้โห นี่คือแบบดูดิ แป๊บเดียวทุกคน <laughs> ข้ามมา อุ้ย มาด่าน7โอเค let's go โว้ โอ้ย เอ้า โดนอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนกับว่าเราข้ามด่าน7ไปได้ เหมือนกับว่าต้องรอให้อันนี้มันหายไป โอเคใช่ปะอ๋อนี่ไงทุกคนอุ้ยอุ้ยมาได้แล้วด่าน8เอ้า โดนอะไรอ่ะ โอ้ my god <laughs> เดี๋ยวนะ คือจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะเนี่ยจะว่าไปมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะยิ่งไปด่าน7ด่าน8เนี่ยทุกคนนะนี่เพื่อนเราก็ยังอยู่เหรอเนี่ยโอ้โหจะบอกว่าเพื่อนที่เล่นกับเราตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยก็ยังอยู่ทุกคนนะ คือจะบอกว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันอีกสักครั้งหนึ่งนะในด่าน8ทุกคนนะมา คือจะบอกว่าก็ยังไม่กล้าไปไง <laughs> แป๊บหนึ่งนะก็ยังงงอยู่ว่าเราจะไปยังไงกระดานนี้ทุกคนเนี่ยเห็นปะ มันจะไปตุยตรงข้างบนตลอดเลยเห็นไหมงงไหมรู้แล้วว่าทำไมเรานั้นถึงไม่ผ่านด่าน8สักทีอ่ะมาคือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอวิ่งที่ระดับความเร็ว60ก่อนละกันนะทุกคนตอนนี้เนี่ยเราวิ่งที่ความเร็ว9ล้าน8โอ้ my god อู้แล้วก็อยู่ที่ระดับ60มาทุกคน ไป let's go ว้าวรู้แล้วว่าทำไมเราตุยคือจะบอกว่าเราต้องขึ้นไปเห็นไหมคือจะบอกว่าเราเนี่ยต้องขึ้นไปจนถึงด้านบนก่อนที่ประตูลาวาสีชมพูเนี่ยมันจะเกิดมาทุกคนในรอบนี้ทันไหมมาดูกันโหคือเราต้องรีบขึ้นเลย โอ้ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบคือแบบเกือบแล้วทุกคน ในที่สุดเราก็สามารถฝ่าฟันมาได้แล้วทุกคนโอ้โหโอ้ my god ดูเลเซอร์สีชมพูนั้นสิที่มันวิ่งไปวิ่งมาโอ้โหทำไมมันไวขนาดนั้นล่ะนั่นเอาไปฮึบเดี๋ยวได้อ๋อมีให้หลบมีให้หลบ นี่ไงมีให้หลบแป๊บนึงนะโหเราต้องไวมากเลยทุกคนบอกก่อนเลยว่าตอนนี้พี่นิวเนี่ยวิ่งไว31ล้านระดับ67ระดับ6 7เลยแต่คราวนี้ดูดิโหจะทันไหมเนี่ยไปทุกคน โอ้ my god ว้าว แล้วดูดิต้องมาเริ่มใหม่คิดดูดิทุกคนโอ้
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.